<laughs> ถูกใจ
แมว แมวแมว
แกเดี๋ยวมึงแกไลฟ์มาเพื่อทำอะไรอย่างงี้ให้พี่เขาดูเหรอ <laughs> ฮะ
ก็แม่ทำให้ดู
เออน่ารักนี่เออเราต้องมีหลายๆลุคในวันหนึ่งพี่เขาไม่เบื่อเรา เออ
นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อแม่เตอร์เป็น แกะ
แพ้แพ้แกะอะไรล่ะแพ้
โอเคแพะแพะแพะ จริงๆเตอร์ไม่ต้องมีก็ได้
อืม แอบนะ
โอเคทุกคนตอนนี้เตอร์กำลังจะเดินทางไป ถ่ายงานแล้วนะฮะตอนนี้กลับเข้าสู่รายการ ตามติดตัวเตอร์ อีพีสองอะไรนะ
ตัวติดเตอร์รายการตัวติดเตอร์พอตัวติดเตอร์
รายการตัวติดเตอร์ อี พี สองนะครับก็เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไป ท่องเที่ยวในถนนบน กรุงเทพมหานครนะคะว่าจะมีอะไรบ้างนะฮะ ตอนนี้นะฮะ ข้างทางของเราก็จะมีแท็กซี่จอดอยู่เต็มไปหมดแต่ทุกคนอาจจะยังไม่เห็นนะครับเพราะว่า
ตอนหนึ่งแล้วแม่ก็แอบขำนิดนึง
แสงจากรถตู้ข้างนอกมามันมันย้อนแสงก็เลยไม่เห็นข้างนอกนะฮะ
คือตอนเช้าอ่ะเพิ่งก็ยังไม่แต่งหน้าแม่ก็ยังไม่แต่งใช่ไหมแต่แล้วพอตอนเนี้ยเราแต่งหน้าแล้วทั้งคู่เลยแบบ
อืม
<laughs> เข้าใจป่ะมันตลกอ่ะ
แล้วแว่นเตอร์มันมองมองไม่เห็นเหรอขอ
ฮะ หนูทำอะไร
แว่นเตอร์
อ๋อแวนเตอร์เตอร์มองไม่เห็นโอ้ ดาราสายตาสั้นขอโทษทีนะพี่ๆนะ
โอเค วันนี้เราไม่สามารถใส่คอนแทคเลนส์ได้นะครับเพราะว่าเป็น
ผมจะพังนะผม
เพราะเราจะไปตัดแว่นใหม่เราไม่สามารถใส่แว่นเอ้ยไม่สามารถใส่คอนแทคเลนส์ได้เพราะว่าใส่คอนแทคเลนส์ได้เราจะวัดสายตาเธอนะคนดีไม่ได้นะฮะ
ต้องทำดีๆผมมาสิพัง เออเก่งอ่ะรู้เรื่องโตละ ผมข้างในลูกข้างนี้ตรงนี้มันไอ้นี่ละเดี๋ยวพี่เบนะพี่เบดุนะทำผมพังอ่ะ
พี่เบเบ
เบเบ เอาออกมาแม่จับให้นะ
สวัสดีคนดูทั้งห้าร้อยสี่สิบเจ็ดคนนะครับหลายคนอาจจะสงสัยว่าผมเป็นใครผมก็คือ
ว้าว
tutorkoraphat แห่งดูมันดี Gen สองนะครับก็
นี่
เข้ามาเป็นสมาชิกของคนสุดท้ายของ Gen สองนะครับซึ่งตอนนี้มีห้า Gen แล้วนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสี่สี่
ห้าแล้วจ้า
สี
โอเคยั่งไม่พูดนะฮะมีสี่
<laughs>
Gen นะครับตอนนี้
ไม่มีสี่จริงๆห้าวทางไหนมั่วซั่ว
นะฮะก็ มีสี่ Gen นะฮะเตอร์เป็นสมาชิกคนสุดท้ายของ ดี เอ็มดี
เจนสอง
Gen สอง นะครับ
เจนที่ทำไม
ฮะ
เจนเป็นเจนที่ทำไมที่สุด
เป็น Gen ที่เรียกว่าเออ
ตูดหมึกที่สุด
นะฮะ ก็ เตอร์จะพูดอะไรเนี่ยแม่เตอร์ลืมเลย
เอาไม่แต่รู้ไม่ละก็เตอร์คีตอะ
ใช่และตอนนี้สมาชิกของดูมันดิก็ได้เข้าไปสู่สามสิบคนเป็นที่เรียบร้อยหรือว่าสามสิบเอ็ดแล้วแม่สามสิบหรือสามสิบเอ็ด
สามสามสิบ
ก็ เตอร์เข้ามาช่วงที่ทีมฟุตบอลได้หนึ่งทีมตอนนี้ก็ทีมฟุตบอลก็ จะได้สามทีมแล้วทุกคน
อืม
และก็คิดว่าน่าจะ มี
มีแค่นี้ตอนนี้มีแค่นี้เตอร์พูดไปเรื่อยแล้วปะโถ
เรื่อยๆ โถเอ้ย
<laughs> พี่พูดตามทำไมล่ะ วัยกำลังพูดตามนะทุกคน
นะฮะ
ไหนพี่อ่านคอมเมนต์พี่พี่ว่าอะไร
หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเตอร์ต้องใส่แว่นนะครับ
ออเตอร์สายตาสั้นออเตอร์ชอบนั่งทับแว่นค่ะพี่พี่
แต่ เพราะว่าเตอร์สายตาสั้นนะครับ แล้วก็เอียงด้วย เตอร์ก็เลยต้องใส่แว่นนะครับ จะได้มองเห็นแฟนๆของเตอร์แบบได้ชัด
อืม
ใช่
แม่แอบเข้าไปดู TikTok ด้วยแหละ
ไม่ให้ดูหรอก
จะดู
เตอร์สั้นเท่าไหร่ เตอร์น่าจะสั้นประมาณสองร้อยเตอร์สั้นสองข้างไม่เท่ากัน เตอร์จำไม่ได้แบบข้างหนึ่ง ข้างหนึ่งจะสั้นกว่าข้างหนึ่ง และเอียงเหมือนจะเท่ากัน เอียงน่าจะประมาณสองร้อยเหมือนกันมั้ง เตอร์จำไม่ได้อะ
ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองใน
ขณะนี้เวลา
ในวันอะไรวันอังคาร
ขณะนี้เวลาบ่ายสองวันอังคารนะครับ
แสดงแล้วแม่เห็น
อากาศวันนี้ค่อนข้างครึ้มมืดมัวฝน
แม่เห็นหลาย account เลยที่คิดว่าน่าจะมีงานประจำทำกัน แต่ว่าเขามาแอบดูเตอร์ไลฟ์แปลว่าอะไร
แปลว่าทุกคนอู้งานนะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่ทำให้เราได้มาพบเจอกันในวันนี้นะครับ
ติดแฮชแท็กวันนี้ว่า อู้งานมาอู้เหนือกับติวเตอร์
ขอให้ทุกคนติดแฮชแท็กนะฮะ อู้งานมาอู้เหนือกับติวเตอร์นะครับ วันนี้ผมก็จะอู้ให้ทุกคนฟังไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะถึง
จนกว่าเจ้านายจะมาตาม
จนกว่าเจ้านายจะมาตามนะครับผม เออ อู้ไปเรื่อยของแต่
ของแต่
อู้งานมาอู้เหนือ Under the sea Under the sea
อ่ะปี ไหนถาม ให้ ปีใหม่นี้ติวเตอร์ไปเที่ยวปีใหม่กับใครคะ
ปีใหม่นี้ก็คิดว่ายังไม่มีแผนนะ ก็สำหรับลูกค้าลูกค้าหรือว่าใครที่ผ่านมาดูไลฟ์นี้นะครับ ก็สามารถจ้างงานได้นะครับ ซึ่งงานปีใหม่ของพวกเรายังไม่มีลงตารางนะครับผม ก็สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็ยังว่างนะครับผมก็ร้องเพลงได้นะฮะ
โอ้ ย
จ้างได้
น้องก็พาอ้วงไปแอวเหนือไปถ่ายวอกกับเขาอ่ะ ให้พี่พี่เขาดูอ่ะ
อืม
เอาไหมปีใหม่
เออ
ไปหาแอลเหนือ
ก่อนปีใหม่ได้ไหม เพราะว่าปีใหม่อยากรับงาน
อ๋อ เพื่อมันมีงานก่อนลูก
ใช่ ลูกค้าก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับผม ไม่น่าแปลกใจที่ภรรยาของเขาจะล่อลวงสามีสุดหล่อของเธอ <laughs> อะไร
อะไรเนาะหาคนอะไรเล่นอีกละ
มันแบบนะ
หนูอยากใส่ฟิลเตอร์เนี่ย
เอาออก ไม่เอาออกยังไงอะแม่อ๋อ
เอาอ่างออก
โอเค เออเออเออสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง เป็นยังไงกันบ้างครับ
อ่าวันนี้กองเข็มจีราเขา fitting กันเนาะชวนพี่ๆเขาให้กำลังใจก่อน
อ่า วันนี้กองเขมจิราต้องรอดนะครับ fitting กันนะครับ ก็เตอร์ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทีมงานและทีมนักแสดงทุกคนนะครับ ให้การ fitting ในวันนี้ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ แล้วก็อยากให้อยากฝากทุกคนในนี้นะฮะก็ฝากให้กำลังใจทีมเขมจิราด้วยนะฮะเมื่อกี้เตอร์เจอน้องอะไรนะ น้องปังชื่อปังหรือปันนะ
น้องปางที่เป็นหนึ่งในนักแสดงของเข็มจีรา
ใช่น้องน้องขนมปังนะฮะ ก็ทุกคนสามารถเข้าไปให้กำลังใจน้องได้นะ แต่น้องดูแบบ น้องน้องดูคล้ายพี่เก่งนะสำหรับสายตามุมเตอร์อะ
อ่าก็เขาเล่นเป็นพี่น้องกันในเรื่องหรือเปล่า
ฮะ
เออ
จริงเหรอ
เอออย่าเพิ่งไปพูดเยอะเดี๋ยวไม่เราอะพูดเยอะแล้ว
ใช่เพราะว่า มีความทรงแบบทรงคล้ายกันมากทุกคน
นี่ มาให้กำลังใจพี่คิมพี่โอมด้วยเพราะว่าวันนี้มีงานที่สยามพารากอน
ใช่ครับ วันนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่คิมกับโอมี่โอม
อืม
เป็นกำลังใจให้ในการทำงานในวันนี้นะครับ ที่สยามพารากอนนะฮะ
อ่าแล้วก็โทมัส
ใช่ เพราะว่าเราเพิ่งออกแยกจากกันเมื่อกี้
โทมัสก้องก็มีงานนะแต่ว่าเป็นงานปีกก็พี่ๆติดตามตามแฮชแท็กได้ไหมครับ
โทมัสก้องวันนี้ออกคิวกี่หมื่นฟ้านี่ ใช่ไหม
ฮะ
ใช่แล้ว ก็
แค่แค่กล้องหรือเปล่า
ก็เตอร์เตอร์เตอร์เห็นเอาเหรอไม่รู้เหมือนกัน
เขามีงานตอนบ่ายกัน
อ่าไม่ อุ้ยแป๊บนะ
หนูไปกดโดนใครใครขอขอกดมา
เออ เหมือนเขาขอขอร่วมไลฟ์แป๊บนะ โอเค เรามาต่อเลยนะครับทุกคน วันนี้ก็มีคิวกี่หมื่นฟ้าด้วยนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยนะครับ อ่า ตอนนี้ ห้าร้อยห้าสิบ คนที่หลงเข้ามานะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ อะไรนะแม่ ตัว
ตัวติดเตอร์
รายการตัวติดเตอร์ อี พี สอง นะครับ เพราะว่า อี พี หนึ่ง จบไปแล้วนะครับ ก็วันนี้เราน่าจะอยู่ด้วยกันยาวๆไปทั้งวันเลยนะครับ อ่า ใช่ อ่า ขายงานให้ทุกคนแล้วนะครับ เราขายงานให้ตัวเองกันบ้างแล้วกันนะครับผม
อืม
อ่า เราสปอยว่าเดือนหน้าเราอาจจะมีงานที่แบบได้ อาจจะได้เจอทุกคน ใช่ไหม ใช่ไหมแม่ ใช่ เดือนหน้าก็พอมีงานบ้างนะทุกคน ก็ยังจ้างได้อยู่นะ ลูกค้าก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ หลงเจออะ หลงเจอแล้วเมื่อไหร่จะรักเจอ
ไหนวันนี้ให้พี่ๆให้คะแนนลุคติวเตอร์กี่คะแนนครับ
วันนี้พี่ๆให้คะแนนลุคติวเตอร์กี่คะแนนฮะ วันนี้เรียกว่าเรียกว่าแบบไม่ค่อยได้ทำลุคแบบ ไม่ค่อยได้ทำผมทรงนี้เนาะที่แบบเปิด เปิดแบบ เปิดผมแบบเยอะ ใช่ เพราะวันนี้เราจะแบบ
ใส่เอฟเฟกต์สิ
เชิดชูแว่นของเรา
ใส่เอฟเฟกต์ก่อนใส่เอฟเฟกต์
มา
ไม่ใช่ใส่เอฟเฟกต์ตอกมันแบนเวลาไลฟ์ไม่รู้
เอฟเฟกต์คือยังไงอะ
ก็ใส่เอฟเฟกต์อะ
เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์ อ๋อเอฟเฟกต์หนวดได้ไหมแม่
เอาอันใหญ่ๆ แม่บอกให้ใส่วิกเออโอเคอันเนี้ย
เมา
วันนี้เราต้องเชื่อแม่นะ
เมาเมา อ่ะ นะฮะเราไม่เหลือความหล่อแล้วนะฮะ
หล่อน่ารักจะตาย
จะขอเลือกสีสีนี้ก็ได้เข้าสุด
อันเนี้ยโอเคอะเห็นไหมล่ะ
โอเคทุกคน <laughs> เนื่องจากมีปัญหาทางเทคนิคทำให้เราต้องใช้เอฟเฟกต์นี้นะฮะทุกคน มีคนบอกว่าแอป
<laughs> เออ นั่นแหละถูกต้อง เราวันนี้นะ
อุ้ยแม่
อะไรใครทำ
แม่
อะไร
เตอร์โดนจูบ
โอ้ย ก็อย่ามาโวยวายอย่างนี้นะคนแก่ๆนะเขาใจวายเลยนะเตอร์พูดอะไรอ่ะ
เมา เมาเมา
เออ
แม่เตอร์อยากเป็นปกติแล้ว
ไม่ได้ ก็บอกว่าไม่ได้ใส่วิกนั่นแหละโอเคแล้วสีเขียวไม่สวยเลยเตอร์ อันนี้แหละธรรมชาติมันเป็นผมจริงน้องอ่ะ
สวัสดีครับมีโอกาสจะได้เห็นเตอร์ไลฟ์กับยิมไหมจริงๆไลฟ์ด้วยกันบ่อยนะทุกคน ใช่ อ่ะจริงๆเตอร์เตอร์ว่าต้องเตอร์ต้องแบบ keep cool มากขึ้นละ
ทำไมอ่ะ
เตอร์ว่าเตอร์แบบชักจะแบบล้ำเส้นเกิน
ลำเส้น
ล้ำเส้นเกิน
ลำเส้นแบบว่าเป็นแบบน่ารักเกินอ่ะเหรอ
ไม่คือ
หรือว่าตอนนี้ตัวตนเรากำลังจะกลายเป็นคนน่ารัก
เตอร์ ไม่คือเตอร์อะ เตอร์อยากหล่อ
<laughs> ก็หล่ออยู่ก็ขอวันหนึ่งได้ไหมล่ะก็อยู่บนรถ
พี่ติวเตอร์ขอกำลังใจในการเรียนหน่อยครับก็สู้ๆนะเป็นกำลังใจให้ในการเรียนนะครับ คิดถึง จริงทุกคนชีวิตเราต้อง
โอ้ยน่ารัก เอาดิพูดมาเหอะว่าชอบอันนี้
เมา
อ่ะพูดอีกทีวันนี้ไปไหนกันเร็วๆว่าพี่ๆบางคนเพิ่งเข้ามาดูไลฟ์จะได้รู้ว่าน้องไปไหน
สวัสดีครับวันอุ้ยแบบ
เออ
โอ้ยแบบ
กด
สวัสดีครับวันนี้นะครับ เตอร์กำลังจะไปถ่ายงานงานหนึ่งนะครับซึ่งเป็นงาน สายตา ใช่
ไปตัดแว่นเดี๋ยวจะค่อยลงรูปให้พี่ๆด
พี่ๆตัดแว่นให้หน่อูย ใช่ จริงๆเราควรไปแบบรับงานแชมพูบ้างนะแม่เพราะว่าแบบมีคนบอกว่าผมพริ้วมาก
คิวกี่โมงวันเนี้ย
แต่นี่ไง
อ๋อ
ผมพริ้วมาก ใช่อุ้ยแม่มันบอกว่า ลีกดีสองอันดับห้า
เอาดีๆไหม
อุ้ยอันดับห้าเลยเหรอ
วันก็ตอนนี้มีใครไลฟ์มั่งไม่มีใครไลฟ์เลยลูกมีหนูเนี่ย <laughs> ก็อันดับห้าสิ แม่จะพูดอะไรลืมอย่าเตอร์อะ
นี่นะฮะเราไลฟ์ใน TikTok เราก็ต้องใช้กระติกน้ำ TikTok
ถูกอ่ะถอยออกไปหน่อยสิเขาจะได้เห็น นี่เพราะว่าแม่ได้มาจากวันนั้น
โอ้ยหน้าแม่ตลกมาก
ใช้ดีมากเก็บความเย็นได้เที่ยงวันยันเที่ยงคืนทุกคนนี่พูดจริง
ฮูโลโฮล่าแปลว่าอะไรสวัสดีใช่ไหมแล้วโคล่าล่ะ
โคล่าก็ซ่าๆหน่อยลูก
อ๋อแล้วถ้าโซดาล่ะ
ก็ซ่าเหมือนกันครับแต่ไม่หวาน
มีคนบอกว่าเมาผม
<laughs> แม่ก็เวียนหัว
แล้วคุณแม่เตอเตอต้องกลับไปเป็นเหมือนเดิมแล้วอ่ะ
มันไม่ได้ไง
นี่ไง
ก็หาอันอื่นสิ ที่มันมีเครื่องหัวเยอะ
เตอไม่เอาละเตอขอเป็นปกติสุข
ๆ บอกว่าไม่ได้
ครับ
วันหนึ่งนะ เตอร์เรียกแม่ แม่ แม่ ไม่รู้กี่รอบ เรียกบางทีก็ไม่พูดอ่ะแล้วเลือกอันเดิมอยู่ดี
ก็มันไม่มีอันไหนแล้วอ่ะแม่หนวดได้ไหมอ่ะ
เอาอีก เอาอีก อันอื่นอีก มีอีกไหมอือ <laughs> มันมีอันนี้หนูมาเลือกฟิลเตอร์ มันมีเอฟเฟกต์
นี่คือเอฟเฟกต์แล้วแม่โฮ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 
อ่า อันนี้ได้
มา โอเคทุกคน
<laughs> น่ารักเตอร์เร็ว
เป็นแมวเป้าของแท้ตอนนี้
<laughs> เปล่าโอ้น่ารักดูเหมือนตอนเด็กนะ โอ
วันที่เจ็ดเราจะเจอกันมาคนเยอะแยะหากเราได้เจอกันอีกสักวันอยากจะ
้ ไม่ต้องมองแม่สิเล่นอะไรก็เตอร์
<laughs>
เดี๋ยวดูซิแป๊บนึง
โคตรขี้เหร่
โอ้ยไม่ขี้เหร่อะไรล่ะ ดูตัวเองก่อนเถอะ
เตอน่ารัก
เออดูมันเป็นภาระแม่นะวันเนี้ย พออ้วกไม่มาไม่รู้จะเรียกใคร มันวุ่นวายกับแม่ทั้งวัน
เอฟเฟกต์มีอะไรบ้างเด้อไปดูที่ฮอตนี่กัน
<coughs> อันนี้ซิเพิ่งผ่านฮาโลวีนมาใช่ไหม ตึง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 เอาเน็ตไม่ดีเลย นี่ <laughs> ไม่ดีเหรอลูกอ่ะเปลี่ยนก็ได้ โอเค โทษโทษโทษอ้า
อ่าอันนี้ละกันทุกคน อุ้ย แม่ต้องหลบปะเนี่ย
มันส่ายอยู่แล้วเดี๋ยวมันวิ่งเองลูกไม่ต้องโยกจริง
โอเคเดี๋ยววิ่งเองใช่ไหม
เออ แม่เวียนหัว
เตอร์ก็เวียนหัวเขาเปลี่ยนเถอะ
<laughs> จะมาเล่นเอฟเฟกต์ให้พี่เขาดูเหรอวันเนี้ย
ใช่ โอลาลาลา แม่เปลี่ยนก่อน
เปลี่ยนสีเอาอันน่ารักนะ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับช่อง ดี เอ็ม ดี News
News
นะครับผมอยู่ในช่วง Live Breaking นะฮะ ก็วันนี้เราจะมานำเสนอข่าวเร็วข่าวด่วน <laughs> ข่าวด่วนข่าวดังประเด็นเด็ดในวันนี้นะครับผมตอนนี้นะครับ นายกรภัทรลำน้อยหรือว่าชื่อเล่นชื่อติวเตอร์นะครับกำลังจะเดินทางไปถ่ายงานที่ย่านสามย่านนะครับผมซึ่งวันนี้จะเป็นงานสายตานะครับ มาดูกันว่า
สายตาคืออะไร
งานสายตาไง
งานแว่น
ก็คืองานแม่นใช้ใช้อะไร
รู้ไหมใช่ไหมงานสายตาเขาอาจจะหมายถึงว่าเฮ้ยเราส่งสายตาหวานๆหรือเปล่าเป็นงานอะไรอย่างงี้
ใช้สายตา ก็ก็ด้วยครับวันนี้มาดูกันว่าน้องติวเตอร์กรภัทรลำน้อยจะไปถึงสามย่านกี่โมงนะครับผมอ่าตอนนี้นะครับก็เราถึงทางตันแล้วนะครับ เพราะว่า
ไม่ใช
ไม่สามารถไปต่อได้นะครับผม
่ <laughs>
ก็
ฉันเหนื่อยมากนะ
เราได้ลงจอดที่หุบเขา หุบเขาอะไรดีแม่ หุบเขา D ดี เอ็ม แอล นะฮะผม ก็กำลังจะเดินทางไปที่แหลมมหาสมุทรภูน่านนะครับ ก็สำหรับนักข่าวติวเตอร์กรภัทรลำน้อยขอจบการนำเสนอข่าวเพียงเท่านี้ครับ
เปลี่ยนฟิลเตอร์
แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับ
เจอที่ไหน
โฮโฮโจซับแมน
นี่คือรายการเพลง รายการประกวดร้องเพลง
สวัสดีฮะเออทุกคนวันนี้ครับก็วันนี้
อ่ะหลับเลย ถึงเวลานอนแล้วอ่ะแม่เถอะเดี๋ยวน้องหลับเลย
เวลา
หลับ
เวลา
หลับ
ตีสามแล้ว
ไม่พูดแล้วหลับ อืม อ่ะเดี๋ยวพี่ๆจะดูน้องหลับนะ เดี๋ยวรบกวนใช้เสียงกันเบาๆนะ เพราะว่าน้องนอนอยู่นะว่ายตกหมอน <laughs> อ่ะน้องหลับ อาจจะไม่ได้แบบพูดอะไรเยอะแล้วนะ เพราะว่าน้องหลับแล้วนะคะ ก็ให้พี่ๆดูน้องหลับนะ โอเค หลับแล้วหลับ อืม กลไหมกล โอ้กลกลด้วยกลนะอุ้ยฝันฝัน โอ้สะดุ้งฝัน ฝันว่าอยู่ในบ้านร้างผีสิง ฝันฝันว่าไปดูคอนเสิร์ต ฝันว่ากินบุฟเฟ่ต์ปิ้งย่างหมูกระทะ ไหนไม่คีบเข้าปากเลยคีบเข้าปากด้วยอ่ะละเมอละเมออ๋อโอ้หลับน่ารักมากเลยนะเนี่ยเลี้ยงไม่ยาก ตื่นสะดุ้งตื่น โอ้ยนี่เราไลฟ์อยู่นี่นะ
เฮ้ยทุกคนเช้าแล้ว
ขอโทษเผลอหลับตรงนี้
อุ้ยเผลอหลับทุกคน
บอกขอโทษเผลอหลับครับ
เออแป๊บนะ
<laughs>
เช้าแล้ว
โอ้ย
แม่
จ้า
หลงป่า
โอ้โหเฮ้ยพุ่มไม้กินคนนี่ว่ะ
เฮ้ยก็ต้องหนีแล้ว
อย่าอย่าอย่าเดี๋ยวพี่ปุ้นมาได้ยินเขาจะมา เอ้ยอันนี้ก็ป่าเหมือนกันป่านี้ไม่ค่อยมีอะไรเตอร์ ต้องมานั่งเล่นฟิล
อุ้ยอะไร
<laughs> ฟิลเตอร์ไฟช็อต อุ้ย อ๋อไม่ใช่ไฟช็อตมันเป็นนี่นะ
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
โลกอนาคตนะ
ข้าคือ ติวเตอร์ในโลกอนาคต แม่เตอร์ไม่อยากเล่นแบบนี้แล้วอ่ะ
เตอร์ไม่ <laughs> เตอร์เหนื่อยหรอคะ ก็ทำดีๆสินั่งคุยให้มันดีๆว่ามันเล่นอะไรแล้วก็เหนื่อยเอง
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เวมรีนะฮะ
ควิดดิตควิดดิตเวิลด์คัพ
ไม่ใช่เราอยู่
อ้าว อืมเต้นให้เหมือนเดิมนะถ้ามีคนส่งอีกต้องเต้นให้เหมือนเดิมนะหนู
ก็คืออะไรแม่ไหม
หมีอ่ะ
มีเหลือง เออเตอร์หาฟิลเตอร์ไปมา แม่เตอร์เหนื่อยแล้วอ่ะ
นี่อันนี้นี่นี่
โอเค <sighs> ทุกคน
คนทำไมลูก
ก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะฮะเข้าสู่ โลกอนาคตอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ก็ ขอให้ทุกคนร่ำรวยกันไวๆนะฮะเพราะเตอร์ก็อยากถูกหวยเหมือนกันนะฮะ ซึ่งงวดที่ผ่านมาเตอร์ก็ได้ซื้อเหมือนกันและก็ยังไม่มีโอกาสที่จะได้ถูกเหมือนเดิมนะครับเอาเป็นว่าในทางชีวิตเตอร์ที่เตอร์ซื้อหวยมาเนี่ย เตอร์ขาดทุนไปเยอะมากๆเลยนะฮะ
ก็ให้พี่ๆเขาถูกบ้างเพราะว่าพระเจ้าเขาให้หน้าตากับความสามารถเรามาทำมาหากินแล้วไง
อ่าเตอร์ก็อยากรวยบ้างนะครับเตอร์อยากมีบ้าน เตอร์อยากมีรถ
<laughs> เตอร์มีครบแล้วแต่ว่า เตอร์ก็ต้องทำมาหากินต่อไปต้องทำงานตั้งตั้งใจแข่งขันครับ
เตอร์ อยากมีเงิน ร้อยล้าน
เอาไปทำอะไรเราอย่าโลภสิ
ฮะ
<laughs>
เตอร์อยาก อยากกินบุฟเฟ่ต์ครับตอนนี้ แต่เตอร์อิ่มอยู่ก็ยังกินไม่ได้
ก๋วยเตี๋ยวไก่แม่เตอร์กินแบบจริงจังมากเตอร์ใส่อะไรบ้าง
เตอร์ใส่ใส่ใจนะครับทุกคน
หล่อนใส่มะระแล้วก็ใบโหระพานัวมาก
ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระของแม่นะฮะซึ่งร้านที่แม่ซื้อวันนี้คือ
อร่อยไหมเอาดีๆอร่อยไหม
หวานมากนะ
อ้าวก็มันเป็นต้มพะโล้ล่ะลูก
<laughs> เฮ้อก็ จริง มันก็แปลกๆนิดนึงแต่ก็กินได้อะ
มันมีร้านอร่อยกว่านั้นไงแต่ว่าร้านที่เปิดในในแอปพลิเคชันนี้มันมีร้านเดียว
ใช่เพราะว่า ร้านที่เราสามารถเอาใบเสร็จมาทำบัญชีได้มีไม่กี่ร้านนะฮะ
<laughs>
ใช่เราก็ลอง
เอ
เลือกได้แค่บางร้านร้านที่มันอร่อยเราไม่สามารถซื้อได้
อ คือ ถ้าแม่ซื้อข้างทางแม่ต้องจ่ายให้เตอร์เองวันละเป็นพันเลยใครจะไปไหว
เออเตอร์กินวันละห้าสิบบาท
โอ้ ฝนจะตกนะเนี่ยวันเนี้ย
ฝนตกอยู่แล้ว ผู้ชายตาตัวนี้แล้วเธอจะร้องไห้
มีฟิลเตอร์หล่อๆไหมเอาใจพี่แฟนเต่าหน่อยอันนี้พวกแม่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 ป้าป้าเขา happy แล้วมันมีหลายมีมเกินแล้ววันเนี้ย
ฮ่าเฮ้อกลับมาลุกหล่อเหมือนเดิมนะครับทุกคน
เอาใกล้ๆหน้าเลยถ้าความหล่อต้องงี้ห้ามเห็นว่าอยู่ที่ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวความลับมันหลุดรั่วไหลไปเออต้องใกล้ๆเลย อ่า
อ่าสวัสดีครับ
เอาหล่อแบบปกตินะอันนี้
ฝาก วันนี้หล่อไม่ปกติหล่อพิเศษใส่ไข่
ว้าว
ขอวัสดุแฟนให้หน่อย
ไม่ไม่มีบอกว่าผมเป็นเก้าอี้ครับแต่ว่าเก้าอี้หล่อมาก
ไม่มีคน ไม่เติมเตอร์จะไม่ตลกแล้วนะเพราะว่า
อ๋อไม่ตลกไม่ตลก
เพราะว่ามีพี่บอกว่าระวังจะเป็นดิจิตอลฟุตลองชีต
ถูกถูกไม่ตลกไม่ตลก
วันนี้วันเกิดแล้วเตอร์แฮปหน่อย happy birthday นะครับพี่มีมีหมีมี่มีหมีนะฮะก็ happy birthday นะครับขอให้มีความสุขมากๆนะครับ
เตอร์ในทวิตเตอร์มีคนแคปรูปเตอร์เยอะเลย
ขี้มูกโป่ง
ขี้มูกโป่งด้วย
ขอโพแฟนตาหน่อยค่ะ จริงๆเตอร์ก็เป็นให้ตลอดเวลานะฮะแค่มันจะอยู่แบบซ่อนอยู่ใน ส่วนลึกในใจ พี่เคอร์ เตอร์ฝากบอกพี่เคอร์หน่อยฝากบอกยิ้มหน่อยมาไลฟ์หน่อยคิดถึงมาก
จ๋า โอ้ วงก็คิดถึงพี่พี่คิดถึงเจอคิดถึงแม่ มีอะไรก็ติดแฮชแท็กแล้วก็บอกน้องเลยน้องอ่านตลอดแหละ
ฮู้เตอร์หาวแม่
<laughs> ต้องหาแม่แล้วจะบอกแม่ทุกอย่างทำไมล่ะ
เมาเมาเมา
หนูเหงาใช่ไหมเนี่ยหนูมาไลฟ์เล่นอะไรไปเรื่อยพี่ก็ถูก
นอกจากจะไอจีจะไม่รักแล้วต่อต่อก็ไม่รักเราเรารักเธอนะ ทุกคน เตอร์ยังหาวอีกแล้วอะ แม่เตอร์หาวสองรอบ
หนูง่วงเหรอยังไม่ได้ทำงานเลยลูกวันเนี้ยเมื่อคืนนอนกี่โมงครับเล่นเกมถึงกี่โมงครับ
พี่ทอมมี่พี่ทอมมี่พาเล่นเกมนะพี่ทอมมี่
อ๋อวันเล่นเกมกับพี่ทอมมี่เหรอน่ารักจังเลย
พี่ทอมมี่เขาเป็นปรมาจารย์ด้านการตีป้อม
เขาเป็นเกมเมอร์
ใช่เห็นพี่ทอมมี่บอกว่าเดี๋ยวอาจจะมีมา stream เกมใช่ป่ะแม่ ก็เดี๋ยวรอติดตามเลย ผมอาจจะแวะไปเล่นด้วย
เออพี่ๆก็คิดถึงพี่ทอมมี่กันเยอะมากเดี๋ยวพี่ทอมมี่จะมาบ่อยๆนะ
ใช่เพื่อพี่ ใช่พี่ทอมมี่คือเป็นสายเกมก็คืออาจจะแบบมา stream เกมให้ทุกคนได้ดูนะฮะ
อืม
ใช่
เออแม่ก็หาว
เนี่ยแม่ยังไม่ได้ทำงานเลย
<laughs> หาวแล้วเหรอ เออ
จะหางานใหม่เตอร์ต้องอวยพรให้ได้งานแล้วนะอ่าก็ขอให้ ได้งานอย่างที่ ตัวเองหวังนะก็อยากได้อะไรก็ขอให้ได้งานแบบนั้นแล้วก็ สู้ๆครับผม
สู้ๆ
ทูทูทู
โอ้หาวอีกแล้วอุ๊ย
Under the sea Under the sea บ้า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 ถูกไหมแม่
คล้ายๆลูกพอได้อยู่
มันต้องอะไรนะ
Under the sea Under the sea ปะดาดับปะดาดับ Under the sea อย่างงี้
Under the sea
แนะนำให้ไปดู
หมดแล้ว
original อะดูน้องนิวก็ได้
โอเคพอเตอร์
เตอร์ทำปะการังตากระจายหมดละ
ใช่ปะกำลังตายหมดละ
<laughs>
<laughs>
ช่องของพี่พิมพ์นี่เคยดูมานานแล้วเหมือนกันจริงๆทุกคนเขาน่ารักจริงๆไปดูเลยสนับสนุนนะคะ ดูน้องนิวด้วยน้องนิวก็ตลกนะถูกใจเขามากอะไรอย่างเงี้ย อ่าน้องเตอร์จะหาวรอบที่แปดละ
แม่
ไอ้แม่สยานอนหลับปะหรือว่าไม่ไม่ได้ทำอะไรนะ
ไม่เอายานอนหลับใส่กาแฟให้เตอร์หรือเปล่าเนี่ย
ไม่นะเหมือนจะหลับเหรอ
เหมือนคล้ายๆ
<laughs> เออเอ้ย
<laughs> แม่ถึงไหนแล้วอีกกี่นาทีฮะ
แม่ไม่ถึงพี่ใช้อีกกี่นาทีครับ
อีกเดี๋ยวนึงครับ สะพานเหลืองแล้วครับ
เอ้ยจะถึงแล้ว
ทุกคนสำหรับ ตามติดตัวเตอร์
ตัวติดเตอร์โอ้ย
สำหรับรายการตัวติดเตอร์ อี พี สองก็เดินทางมาถึงช่วง เบรกสุดท้ายแล้วนะครับผมก็อยากขอบคุณแฟนๆนะครับที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับผมก็ถ้ามีโอกาสเดี๋ยว อี พี สาม เราเจอกันอีกแน่นอนในวันนี้นะครับ
โอ้โหแกจะไลฟ์วันหนึ่งสามรอบสี่รอบเลยเหรอพ่อ
สำหรับ นี่คืออะไรรายการอะไร
อันนี้คืออะไรล่ะตอนเนี้ย
นี่คืออะไร
ตัวติดเตอร์
เธอเป็นใคร
<laughs> จับฉันมาทำไม
จับฉันมาทำไม
<laughs> โอ้ย
นะครับสำหรับ เบรกสุดท้ายนะครับ
เอามากี่โมงบอกพี่ๆเขาจะได้ไปทำงานให้เสร็จไม่ใช่ว่า
อ่า เราขออนุญาตไปทำงานประมาณ
ไม่ใช่หมายถึงพี่ๆให้ไปทำงานไม่ใช่ตัวเองโอ้ย
อ๋อ ขออนุญาตตัวเองไปทำงานด้วย
อ๋อได้ค่ะไป
ใช่แล้วก็ พี่ๆคนไหนที่
อู้งาน
กำลังอู้งานอยู่ก็
ก็ยุดอู้กับเตอร์
หยุดอู้กับเตอร์แล้วไปทำงานก่อนได้ในช่วงนี้นะครับหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงนี้นะครับสำหรับ อี พี สาม เราจะกลับมาอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านะครับสำหรับ อี พี สอง นะครับยังไม่จบแค่นี้เพราะว่าเรายังไม่ลงรถนะครับ
เราลงแล้วแค่นี้แหละ เราไปละ
แค่ได้เจอ
แม่ขออนุญาตนะ สุดหล่อของแม่ฟังแม่นะ ไปเตรียมตัวแล้วกระเป๋ารองเท้าอยู่ไหนลูกทำงาน
ใส่ทุกอย่างแล้วมั้ย
อย่ามาขี้โมให้มากนะโตแล้วก็ขี้เถียง ใครชอบนะคะสามารถลงทะเบียนเอาไปเลี้ยงได้เลย
สำหรับใครที่กำลัง นอนรอยืนรอนั่งรอหรือว่าวิ่งรอเดินรอนะฮะก็ อี พี สามจะกลับมาเร็วๆนี้นะครับ ขอให้ทุกคนอดใจรอกันอีกสักครู่นะครับผม เพราะว่า อี พี สอง ยังไม่จบนะครับ
อ่ะรักพี่ๆนะเป็นกำลังใจให้พี่ๆไปทำงาน็ก่อน
ก อยากบอกว่ารักพี่ๆนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้พี่ๆในการทำงานนะครับ ก็สู้ๆนะ
โอ้น่ารักจัง เอาเอาอุ๊ยมีคนโทรมามีคนโทรมา สวัสดีค่ะ
โอเคครับ เราต้องขอตัว
โอ้ย
ลาไปหลังนะครับ
ไปก่อนนะคะพี่ๆเดี๋ยวเติมมาใหม่นะครับ
โอเคครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบา
ไว้เติมมาใหม่นะ
ยสวัสดีค่ะไหว้สวยๆแม่ถือให้เอาไหว้สวยๆสวัสดีครับสวัสดีค่ะ ทุจ้าปิ๊งปิ๊ง ปิ๊งปิ๊งส่งจุ๊บ อ่ายิ้มหวาน ยิ้มหวานหวานยิ้มหวานน่ารักบ๊ายบายกดปิดเองโทรศัพท์ตัวเองกดปิดเองเอออ่ะ
บ๊ายบายครับคุณแม่